ภาค 2 ของ Unbox นะครับ Rolls-Royce Unbox กันนะครับผม มาดูกันมาดูกัน Rolls-Royce Unbox นะครับผมวันนี้สวัสดีทุกท่านอย่าลืมนะครับ ช่วยเขาแป๊บหนึ่งเดินทุกวันนี้เด็กๆทั่วโลกขาดสารอาหาร ได้รับการทารุณ ขาดโอกาสและก็ต้องอยู่ในสงครามนะครับ แล้วก็ป่วยจำนวนมาก เราสามารถช่วยเขาได้นะครับ ยังไง ร่วมสมทบทุนกับองค์กรยูนิเซฟนะครับ ในประเทศไทยเราก็มีของธนาคารกรุงเทพกรุงไทยกรุงศรีกสิกรและก็ไทยพาณิชย์นะครับ หรือจะโอนผ่าน mobile banking ก็ได้ หรือว่าจะแม้กระทั่งจะสแกน QR code ไปก็ได้นะครับ แล้วก็ add ไลน์ของ UNICEF Donation ก็ได้นะครับ เป็น ไลน์ของ UNICEF โดยตรงเลยนะฮะ นี่รับผิดชอบโดยตรง แล้วก็มี QR code เขา add ตรงนี้ก็ได้ครับ จะ add ตรงนี้หรือจะพิมพ์ ไลน์ add ไปก็ได้ หรือว่าจะเป็นสแกนเพื่อบริจาคสนับสนุน ช่วยให้ UNICEF ได้สามารถช่วยเด็กๆทั่วโลกได้นะครับ โอเคมาดูกันต่อไป กดไม่ติด ค่อนข้างจะเรียวเลยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาดูโรลส์รอยกันนะครับ อันนี้เป็นโมเดลโรลส์รอยขนาด ถ้าเทียบกับตุ๊กตาเหรอ รบกวนตุ๊กตาหนึ่งท่านฮะ ตุ๊กตาว่างไหมพี่ตำรวจก็ได้นะฮะ พระเจ้า รบกวนผู้การหน่อยนะฮะ ได้ฮะ พระเจ้า รบกวนท่านผบ.หน่อยฮะ ได้ครับ พระเจ้าจอร์จสเปคหูสเกลใหญ่มากฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับโมเดลโรลส์รอยนะครับ วันนี้เราก็มาพาชมโมเดลโรลส์รอยกันเนาะ พาชมเลยนะฮะ เทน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 สวยงามครับ ใหญ่มากน่าสะสมมากครับ น่าสะสมมากครับ เรามาเทียบกับโรลส์รอยโมเดลที่เรามีไหมครับ น่าสะสมมากครับ โอ้ไม่มีที่เก็บไหมน่าสะสมมากครับ เหมาะแก่นักสะสมจริงๆนะครับ เราจะมีที่เก็บไหมเนี่ยน่าสะสมมากครับ น่าสะสมมากครับ เป็นโมเดลที่ใหญ่ใหญ่นะครับ ไม่ใช่เล็ก ใหญ่พอสมควร 1.22 huge scale เลยล่ะ ถ้า 1.2 นี่คงจะเบิ่มเทิมเลย แต่นี่คือเราการันตีได้เลยนะครับ ว่านี่เป็นโมเดลโรลส์รอยแน่นอน เพราะดูจากกระจังหน้า นางฟ้าที่นอนอยู่แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะฮะ อันนี้นางฟ้าไม่อยู่ นางฟ้าป่วย ไม่เป็นไรนะฮะ ถือว่าโอเคเนาะ ใหญ่จริงๆไม่โกหก ดูกันเพลินๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราจะต่อคลิป2ให้ โอ้โห มึนกันเลยทีเดียวใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ โอ้ใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มกันเลยทีเดียวเลยนะฮะ ใหญ่เนาะ เป็นรถโมเดลที่ใหญ่มากครับ คำว่าใหญ่มากไม่ใช่ใหญ่มากอลังการนะคือใหญ่เลยแล้วก็ใช้พื้นที่เก็บนะฮะเวลาเราจะเล่นโมเดลหรือสะสมอะไรก็แล้วแต่ สิ่งสำคัญคือพื้นที่เก็บนะฮะ แล้วก็พวกที่มือซนชอบระบายสี เขาต้องคิดดีๆก่อนระบายสีนะฮะเพราะชิ้นใหญ่งาน แต่นี่สีเก่าเก่าจริง ก็หลายท่านก็คงจะงงนะฮะขออนุญาตนะครับพิธีกรอันนี้เป็น Rolls-Royce CaMaGue นะครับ Made in Italy Made in Italy ตัว R หายไปตัวหนึ่งโอ้ไม่เป็นไรอ๋อ ตัว R เขามี4ล้อหายไป2เหลืออยู่2ล้อ ไม่เป็นไร ช่วงท้ายอาจจะสุดบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะฮะพอได้ขออนุญาตเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คกันทีหลังได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปการยำไม่ใช่การถอดประกอบรถนะฮะ แน่นอนฮะไหนๆได้มาแล้วก็เอาให้คุ้มเนาะ แต่เสียดายของถ้าจะแกะไม่กล้า ใหญ่เกินสงสารเขา อยู่มาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ยนะ โอเคนะครับทุกท่าน เดี๋ยวต่อคลิป2สวัสดีครับ